อยากแต่งประโยคได้แล้ว อยากสร้างประโยคภาษาเกาหลีได้แล้ว ฝึกคนเดียวมันไม่รู้เรื่องมันจำไม่ได้พอจะใช้ทีจะเขียนทีนึกประโยคไม่ออก ไปเจอกับเข็มใน UpSkill ค่ะ여러분 안녕하세요 KHEM KOREA 입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะ เข็มค่ะทุกคนคะในคลิปนี้เข็มมาตอบคำถามเกี่ยวกับ UpSkill ทุกคนคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนาะช่วงนี้เข็มกำลังมีเปิดตัว UpSkill อยู่ที่เข็มอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะคือเป็นวันที่เปิด UpSkill วันแรกนะคะเพิ่งเปิดไปตอน9โมงเช้าทีนี้มี Q&A จากเพื่อนๆเข้ามาเยอะมาก อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เข็มจะเอามาตอบให้นะ เพราะว่าคำถามก็จะคล้ายๆกันเนาะก่อนอื่นเลยนะคะ เข็มต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ให้ความสนใจให้การสนับสนุนเสมอ ติดตามเสมอ สอบถามเข้ามาเสมอนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok Shop เอง ช่องทาง LINE หรือว่าช่องทางของเว็บไซต์นะคะนักเรียนกดเก่งมากตอนนี้คือกดเก่งมากนะทีนี้เข็มจะมาตอบคำถามเพิ่มเติมเผื่อว่านักเรียนคนไหนที่กำลังเล็ง UpSkill อยู่ หรือเล็งหนังสืออยู่แล้วต้องการ UpSkill ด้วยนะคะ ประกอบการตัดสินใจในรอบนี้นะคำถามแรกนะคะ เพื่อนถามว่าแล้วคือใน Extreme Set เนี่ยมี UpSkill ด้วยหรือเปล่า Extreme Set นะคะเป็นเซตที่ใหญ่ที่สุดของเข็มแบบใหญ่ที่สุดคือรวมหนังสือทุกเล่มที่เข็มมีเลยนะคะ แต่ว่าใน Extreme เนี่ยจะเป็นหนังสือจะไม่ได้รวมเนื้อหาของ Premium Class ลงไปด้วย แจ้งก่อนว่า UpSkill เนี่ยจะจัดอยู่ในหมวดของ Premium Class คือเจาะเฉพาะทักษะเรียนเฉพาะทักษะนั้นถ้าอยากออกเสียงออกเสียงได้ ถ้าอยากแต่งประโยคแต่งประโยคได้ ถ้าอยากแปลให้ฝึกแปลโดยเฉพาะอย่างเดียวนะคะ ดังนั้น UpSkill เนี่ยจึงจะไม่ได้รวมอยู่ใน Extreme ด้วย ทีนี้ในวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 มิถุนายนนะคะ คือในช่วงระยะเวลาการเปิดตัวเนี่ยถ้านักเรียนต้องการสั่ง Extreme แล้วต้องการรับ UpSkill ด้วยเข็มมีดีลพิเศษให้ค่ะ ตัว Extreme เนี่ยราคาเต็มๆของน้องเขานะคะ อยู่ที่ 1445 บาท แล้วก็ตอนนี้ถ้านักเรียนจะรับ UpSkill 1 2 3 เพิ่มไปด้วยนะคะ จะได้รับดีลพิเศษเข้าคลาสและได้รับ Extreme ไปด้วยในราคาเพียง 9,199 บาทเท่านั้นค่ะ ถึงวันที่ 26 มิถุนายน 2023 เท่านั้นนะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนเล็ง Extreme อยู่นะคะ ต้องแจ้งเลยว่าจะไม่ได้มี UpSkill อยู่ในนั้นตั้งแต่แรกนะคะ แต่ถ้าต้องการใช้ดีลพิเศษนี้มาให้ทันวันที่ 26 มิถุนายนนะคะคำถามถัดมาเพื่อนถามว่าพอดีซื้อ UpSkill ไปในเว็บใช้เวลาในการตรวจสอบและชำระเงินนานไหมคะ ปกติแล้วนะคะเวลานักเรียนกดสั่งผ่านทางเว็บไซต์ www.khemkorea.com เนาะนักเรียนเข้าไปปุ๊บเลือกที่คลาสใช่ไหมคะนักเรียนสามารถกดและชำระเงินได้เลย โดยปกติแล้วพี่แอดมินจะทำการตรวจสอบสลิปและแอดพูฟไม่เกิน 24 ชั่วโมงค่ะไม่เกินนั้นดังนั้นนักเรียนไม่ต้องกลัวว่าจะใช้เวลานานไหมกว่าจะได้เข้าเรียนถ้าชำระผ่านช่องทางเว็บไซต์นักเรียนจะได้เข้าเรียนอย่างรวดเร็วอยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วง 24 ชั่วโมงไม่เกินนี้ค่ะคำถามที่ 3 UpSkill 3 ราคาเท่าไหร่นะคะใน UpSkill 3 นี้เข็มเล่าก่อนว่า UpSkill แบบฝึกเกาหลีเลเวล1คลาสที่ 3 นะคะจะมีเนื้อหาทั้งหมด 21 unit อยู่กับเข็ม 3 ชั่วโมงกว่าๆแต่ในเนื้อหาคลาสนี้นะคะ เราอยู่กันเนื้อหาแน่นมากฝึกกันแน่นมากเข็มใส่ประโยคมาให้ใช้ไวยากรณ์ตั้งแต่เริ่มต้น อะไรที่เรียนไปแล้วไม่ได้ใช้ได้ใช้แน่นอน แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันของ Super Vocab เข้ามาได้ทวนศัพท์เพิ่มนะคะ เพิ่มการสนทนาเข้ามานักเรียนขอมาว่าขอการสนทนาเนาะขอคำศัพท์ใส่มาให้แล้วนะคะ แล้วก็ในคลาสนี้จะมีเรื่องของบทความเข้ามาด้วยให้นักเรียนสร้างประโยคเติมประโยคให้เต็มอยู่กับเข็มทั้งหมด 21 unit ใน UpSkill 3 นี้นะคะ น้องค่าตัวเพียง 499 บาทเท่านั้น 499 บาทเนี่ยมีชีตประกอบการเรียนเข็มให้ไฟล์ต้นฉบับไปเลย และนักเรียนจะได้อยู่กับเข็มทั้งหมด 3 ปีเต็มๆนะคะ ฝึกกันแบบเอาจนกว่าจะใช้เป็นอะดังนั้นใครเล็ง Upskill 3 อยู่นะคะ สามารถเข้าคลาสได้ในราคาเพียง 499 บาทเท่านั้นค่ะคำถามที่ 4คำถามนี้นะคะ จะเป็นคำถามที่นักเรียนทยอยถามกันมาบ่อยมากว่าตั้งแต่ Upskill 3 Level 1 คลาส 2 จบไปเนี่ยเมื่อไหร่ Upskill อื่นๆจะตามมาตอนนี้มาแล้วนะคะเพื่อนถามว่า Level 1 คลาส 3 จะมาไหมจะมี Upskill มาเรื่อยๆไหมนะคะแสดงว่าฝึกแล้วก็คือใช้ได้จริงๆ ตอนนี้นะคะ Upskill 3 มาแล้วแต่ยังคงเป็น Level 1 อยู่ Level 1 จะเป็นระดับพื้นฐานนะคะนักเรียนจะได้ฝึกใช้ไวยากรณ์คำชี้และคำศัพท์ที่จำเป็นต้องรู้สำหรับคนเรียนพื้นฐานนะตอนนี้ Upskill 3 มาเรียบร้อยแล้วนะคะคำถามถัดมานะคะ เพื่อนถามว่าใน Upskill เนี่ยสามารถดูคลิปและโหลดเอกสารได้ตลอดเลยไหมคะ คลิปและเอกสารเข็มเล่าแบบนี้นะคะ เนื่องจาก Premium Class เข็มมีระยะเวลาการดูทุกคลาสเนี่ยทั้งหมด 3 ปีเต็มๆ ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ดูได้ จะดูกี่ครั้งต่อวันก็ได้ จะเข้าดูกี่โมงก็ได้แบบเช้าเย็นกลางคืนบางคนว่างไม่เหมือนกัน สามารถจัดเวลาในการเรียนด้วยตัวเองได้เลยค่ะ เอกสารประกอบการเรียนนะคะ เข็มใส่ให้เป็นไฟล์ ทุกคนสามารถโหลดลงมาเก็บไว้ใช้ตลอดชีวิตได้เลย หรือว่าถ้าใครทำไฟล์หายยังสามารถกลับมาโหลดได้ในตลอดระยะเวลา 3 ปีเต็มนั่นเองค่ะคำถามถัดมาเพื่อนแจ้งว่าเพื่อนต้องการ Upskill 3 แต่ว่าสะดวกเป็นวันที่ 30 มิถุนาเข็มต้องขออนุญาตแจ้งอย่างนี้นะคะ เนื่องจากดีลพิเศษนี้ทั้งหนังสือและคลาสนะ เข็มเปิดให้เป็นดีลพิเศษ 5 วันเต็ม ไม่เกินวันที่ 26 มิถุนายนนี้นะคะ ดังนั้น 22 ถึง 26 มิถุนายนนี้ ถ้านักเรียนสะดวกในช่วงนี้นะคะ เข็มยินดีเลย แต่ว่าถ้าหลังจากวันที่ 26 แล้วเข็มจะขออนุญาตปิดดีลนี้นะคะทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าถ้าปิดโปรหรือปิดดีลก็คือปิดจริงๆ ไม่มีแล้วมาขอก็ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าในวันที่ 27 เนี่ยเข็มมีจัดส่งของ Upskill ที่นักเรียนที่สั่งมาพร้อมกับหนังสือเข็มส่งให้เช้าวันที่ 27 อีกรอบหนึ่งตอนเช้า ดังนั้นถ้านักเรียนมาทันก่อนวันที่ 26 นะคะ เข็มจะยินดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะคำถามนี้เพื่อนถามว่า Upskill 3 เนี่ยจะไวยากรณ์ประมาณไหน ระดับ초급 초급คือ1ถึง2ไวยากรณ์1ถึง2หรือใครที่มีเล่มไวยากรณ์พื้นฐาน1นะคะไวยากรณ์จะยังคงอยู่ในเนื้อหาเล่มนี้ เราจะมาทวนเนื้อหากันให้แน่นแม่นยำที่สุดก่อนที่เราจะไปในระดับถัดไปหรือเรียนอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะดังนั้นใครที่เรียนพื้นฐานอยู่ใครที่เรียนมาแล้วหรือลืมหรือว่าใครที่กำลังเริ่มเรียนไม่ต้องกังวลว่ามันจะยากเกินไปเข็มใส่มาให้แบบใช้ได้แน่นอน คำถามถัดมาค่ะคำถามนี้เพื่อนหลาย ๆ คนน่าจะสงสัยเหมือนกันคือเพื่อนถามว่ามีชีทให้ไหมหรือว่ามันเป็นเล่มหรือน้องเขาเป็นไฟล์นะคะ เอกสารประกอบการเรียนที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ เข็มจะให้ไปเลยนะคะ อันนี้เป็นไฟล์ต้นฉบับ รอบนี้จะมีเอกสารให้ทั้งหมด 116 หน้า 116 หน้าคือเนื้อหาทั้งหมด 21 unit เมื่อนักเรียนสมัครแล้วนะคะ เข้าไปแล้วนักเรียนจะเห็นว่าเขาจะขึ้นลิงก์ให้สามารถดาวน์โหลดตัวหนังสือประกอบการเรียนอันนี้ได้ อันนี้เป็นไฟล์ต้นฉบับเลยนักเรียนโหลดเก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะ ไฟล์มันเยอะใหญ่ดังนั้นนักเรียนที่ต้องการใช้ใน iPad นักเรียนที่ต้องการใช้ในคอมพิวเตอร์หรือว่านักเรียนที่อยากจะปริ้นเป็นเล่มเองก็ได้นะคะ เข็มให้เป็นไฟล์ไปเลย ดังนั้น Upskill นะคะ แล้วก็ Premium Class ต่างๆของเข็มเนี่ยจะมีเอกสารประกอบการเรียนเป็นไฟล์ให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในคลาสเลยค่ะคำถามถัดมาเพื่อถามว่าจะมีโปรสำหรับนักเรียนใหม่ที่อยากจะเข้า 1 2 และ 3 เลยไหมแน่นอนค่ะว่าโปรนี้นะคะมีให้อยู่แล้วนักเรียนที่ต้องการเข้าใหม่เลย Upskill 1 2 3 เนี่ยจากราคาเต็ม 1,497 บาท ในวันที่ 22 ถึง 26 มิถุนายนนี้ นักเรียนสามารถเข้าคลาสได้ในราคาเพียง 1,299 บาทเท่านั้นนะคะ เฉพาะนักเรียนที่ต้องการเข้า 3 คลาสพร้อมกันสำหรับนักเรียนเก่าที่มีคลาส1แล้วหรือมีคลาส2แล้วได้ส่วนลดไปพิเศษอยู่แล้วนะคะ และนี่นะคะเป็นคำถามเบื้องต้นที่เพื่อนๆสงสัยกันมากเกี่ยวกับ Upskill นะคะหรือ Premium Class เนาะตอบคำถามไปให้เรียบร้อยแล้วใครที่ดูแล้วหรือเล็งอยู่หรือต้องการสอบถามว่าแบบเอ๊ะมันคืออะไรมันยังไงกันแน่นะคะ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้เขมได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวเขมจะหยิบคอมเมนต์มาตอบคำถามให้ค่ะใครที่เข้าคลาสมาแล้วเจอกันใน Upskill นะคะทุกคนไปแล้วค่ะ감사합니다.